อย่างนี้นี่
ศูนย์
นี่นะนี่นี่ เออบางทีแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ดแปดอืม
อืม
อืมอืม เห็น
ปีนั้นไงที่มันออกแปดเจ็ดน่ะ
เลือก ถ้านี่ถ้านี่ไม่เจ็ดห้าก็เจ็ดสาม
ปี
โอเค
เออ
แต่ว่าวันนี้มีแปดเจ็ด
นี่เด้แปดเจ็ดนี่
ไหน
เก้านี่หกเก้าไม่รู้นี่แปดเจ็ด หรือแปดเจ็ด
เลข
เก้าหกก็ไม่รู้นี่
เลขที่เห็นเมื่อกี้เหรอ
เออ อันนี้อันนี้สิบหกนี่
ครับผม
อันนี้สิบหกอะไร
อันนั้นสิบหกเมษา
อืม
อันนั้นหนึ่งหนึ่งเมษา หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดอันนี้
อืม
วันที่หนึ่ง
พ่อพ่อชอบตัวนี้เนาะ
อืมชอบขึ้น
เพราะว่ามันตรงกับตัวที่พ่อเห็นเลย
เออนั่นแหละ
ปฏิทินหลวงปู่
บัตรบัตรเป็นหลวงปู่ หลวงปู่ด้วยนี่
อืม
ผมไปยุ
แต่อันนี้เป็นปฏิทินของปีหกสี่นะคะ
เออนั่นแหละ
เกิดจะมาตัวเก่า เลขมันชอบมาแต่ตัวเดิม
นี่เขาอ่านว่าใบตะเกียง
ๆอ๋อ
หลวงปู่ เขาว่าของเขา ใบสามหรือศูนย์หรือแปดน้อนี่ว่าที่ที่จวรน่ะ ผมเนี่ยไอ้นี่คำนวณนี่ไอ้นี่บัตรทินน่ะ ดูที่ผมซื้อนี่ ผมซื้อนี่นี่นี่ นี่ผมซื้อนี่ทำไมนี่ไอ้เอาหกเจ็ดหนึ่งนี่ไอ้ไอ้หกเจ็ดหนึ่งไม่เอานี่นี่ นี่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 
อ๋อหกเจ็ด
นี่ เออ เว้ย ผมว่านี่ตีมานี่หกเจ็ดละทำไมไปใส่เลขหนึ่งเนี่ยว้าวสวยเลยนี่นี่เนี่ยไอ้หมวดก้อนเนี่ยเก้าศูนย์ห้านี่ เดี๋ยวหมวดล้างเองเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย ดูขาหลวงปู่ว่าเอ๊ะอันนี้มันสามแล้วนี่มันศูนย์หรือแปดหรือหรือห้าเนาะนี่ว่าโอ้ย
พอมาหาเจ็ดบอก ห้าเจ็ดแปด
เออครับ
อืม
อืม ออกเจ็ดห้าก็ แปดเจ็ดห้า ไปอยู่นี่ สรุป ที่พระวันนั้น ไปเข้าเข้ายังไงนี่
ศูนย์
นี่นะนี่นี่ เออบางทีแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ดแปดอืม
อืม
อืมอืม เห็น
ปีนั้นไงที่มันออกแปดเจ็ดน่ะ
เลือก
ปี
ถ้านี่ถ้านี่ไม่เจ็ดห้าก็เจ็ดสามได้ยังไง มันมาอย่างนี้อืม
เออครับใช่อยู่ อืม
อืม
เพราะว่างวดเมื่องวดงวดเมื่อกี้พ่อก็เห็นในขาเจ็ดแปดนาะครับเนาะ
เออ
มันก็ออก
อืม
หก แปดหกเจ็ด
อืม
สองตัวงวดนี้จะมาอีกเหรอครับ
เออก็นั่นแหละ
เจ็ดแปด
วันที่เจ็ดสามนี่ วันที่เจ็ดสามนี่ไง เออเนี่ยอันนี้นี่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 อันนี้นี่นี่ วันที่เจ็ดสาม
ปีหกสี่ ปีหกสี่เคยได้จากตรงนี้เหมือนกัน
อืมอืม อืม
ไม่แน่ครับ
ไม่แน่หรอก อืม จุดธูป
จุดทูปได้ห้า
ห้า
ห้าสองห้าสองห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดจุดธูป
มันมันเป็นห้าสองสามแต่ว่าพ่อพ่อชอบพ่อเนี่ยมองเห็นเป็นห้าสองเจ็ด
ครับแต่มันพลิกสองครั้งเนี่ยมันลุกปุ๊บไปมึงทำไมลูกปูจับหมุนวะ <laughs> มันพลิกสองครั้งเห็นเลขเจ็ด
อืม
ห้าสองเจ็ด เหมือนเหมือนผมบอกลานเนี่ยลานซื้อรถใหม่ๆ ลานเอ้ยซื้อไปเลยสองเจ็ดเด้อลาน
อืม
มันไม่ยอมซื้อเลยโอ้โหลานนี่ก็ได้ <laughs> ออกมาเป๊ะนานกูบอกแล้วลานขัดเท้านี่มึงบ่เชื่อ เว้ย ก็ว่าจะได้ทีหลัง
โต๊ะ
ถ้าวันที่หนึ่งมัน ไหน
วันที่หนึ่งมันเจ็ดแปดหก
ครับ
อันนี้พ่อมองเห็นเป็นเลขอะไรครับ
เจ็ดแปดหกอันนี้มันคือ อันนี้เจ็ดอันนี้แปดอันนี้หก
เจ็ด อ๋อเจ็ดแปดหกเอาก็ตรงกันกับตัวนั้นเนาะที่พ่อที่พ่อมองเห็น
ครับ อืม
เนี่ยห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
ครับ ตรงกันวันที่หนึ่ง
เจ็ดแปดหก
แต่ว่าเจ็ดแปดหกมันออกไปแล้วงวดเมื่อกี้สิบหกมีนา
มันออกหกเจ็ด
ไม่นี่ต้องต้องไปอย่างนี้ขึ้น
อ๋อต้องขึ้น
เขาเขาไม่ให้เอาลงเห็นเห็นว่าไอ้นั้นน่ะ
อ๋อ เป็นหกแสดงว่าเป็นเก้าแปดเจ็ดสิคะพ่อ
เออ
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดหรือเก้าแปด
เออ มัน
เอาขึ้นก็หกแปดเจ็ด
ดึงขึ้นเอาขึ้น
ก็แปดเจ็ดก็ตรงตรงตัวนี้เลยเจ็ดแปด
เออ
ครับ
อืม
ตรงนี้แหละเห็นบอกวันนั้น บอกให้ดึงเอานี่บัตรทินเนี่ยไอ้ที่ที่วันนั้นน่ะไอ้ที่มันออกเก้าศูนย์ห้านั่นมันก็ขึ้น
อืม
อืมก็ขึ้น แต่ไอ้หมวดที่วันที่สิบหกมันลงอ่ะ
อืม
เลยผมซื้อลอตเตอรี่หกเจ็ดหนึ่งโอ้สวยว่ะโอ้ อืม
แต่แต่ว่าตัวนี้
ตัวนี้ก็ต้องซื้อขึ้นแล้วเนี่ย หกแปดเจ็ด หกหกชัดเลยเนี่ยหกแปดเจ็ดเนี่ย
หกนี่ตัวนี้ครับนี่
ไหน โอ้วันที่หนึ่งอันนี้อันนี้สิบหกเนี่ย
ครับผม
อันนี้สิบหกเท่าไหร่
อันนั้นสิบหกเมษา
อืม
อันนั้นหนึ่งหนึ่งเมษา หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดอันนี้
อืม
วันที่หนึ่ง
พ่อพ่อชอบตัวนี้เนาะ
อืมชอบขึ้น
เพราะว่ามันตรงกับตัวที่พ่อเห็นเลย
เออนั่นแหละ
ปฏิทินหลวงปู่
บัตรบัตรเซ็นหลวงปู่นี่ หลวงปู่ด้วยนี่ ผมไป
แต่อันนี้เป็นปฏิทินของปีหกสี่นะคะ
เออนั่นแหละ
เกิดจะมาตัวเก่า เลขมันชอบมาแต่ตัวเดิม
ครับ นี่เขาอ่านว่าใบตะเกียน
ๆอ๋อ
เขาว่าของเขา บายตึกเกียร์ของยืงเขาว่า ของของหลวง
ของหลวงปู่
ครับของหลวงปู่
อืม
ดูแต่ก่อนนี่ เขาสร้างนะดูเขาสร้างบ้าน งบหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ได้เท่าไหร่ไม่รู้ ทุกวันน่ะได้งบ เห็นว่าโรงเรียนเนี่ยนี่แถวๆนี่ไปเรียนโน่นหมดได้นี่แต่เรียนที่วัดนี่แหละ โอ้ ตำบลตะวังเกือบไปเกือบหมดแล้วนะ บุเชษฐ์ไปโน่น